ก่อนไปรับชมนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบดูหนังหรืออนิเมะ ผมแนะนำร้านนี้เลย Zoom Platform ร้านรับหารหัสแอปดูหนังราคาประหยัด มีให้เลือกมากมายหลายแอป ไม่ว่าจะเป็น Netflix YouTube Premium เอช บี โอ Go Disney Plus Prime Video และ Bilibili ใครที่สนใจสามารถแอดไลน์ที่อยู่ใต้คลิปไปได้เลยครับ ขอบคุณครับ
ขอเยอะ ขอเริ่มก่อนขอเริ่มก่อน
อู้สิบเอ็ดว่ะ ห้าเริ่มหลัง
อืม ได้เริ่มจริง โอ้เชิต ไลฟ์เปิดห้าสามจัวหนึ่ง
มึงแบบมึงเป็นดรีมี่บัว
แล้วก็สกิลเปิดห้าสาม ดูท็อปกองห้าใบ เอาเกรดสามไม่เกินหนึ่งใบขึ้นมือ
มึงเป็นดรีมี่บัว
หยิบวะเอ้ยหยิบหยิบแล้วกันไลฟ์ตัวนี้ก็ยังดีกว่ามั้ง ทิ้งแล้วกัน
จบยัง
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
ก็เทิร์นจุน โอ้โห ก็หนักอยู่ ไรใช้สกิลตัวนี้ก่อนเมื่อลงสนามเปิดเจ็ด หนึ่งสองสี่ห้าหกเจ็ดหาเรียฟาวหรือลูอาร์ ได้เรียฟาวได้เรียฟาว นำขึ้นมือแล้วก็สลับกอง
เองหน่อย
นำขึ้นมือ
กูไม่ว่างมาเล่นหรอก
จากนั้นสกิลตัวเริ่มทำการโจหนึ่ง เปิดได้เยอรมัน ลงเลยเมื่อลงเปิดห้าหาเรียสาม เราเจอ นำขึ้นมือทิ้งมือหนึ่งใบ โอ้มีเยอะมีเยอะ ทิ้งไปทิ้งไป ตี
อือฮึ <coughs> ปล่อยเลย
ไม่มีอะไร
ดาเมจเช็ค โรนา
จบเทิร์น
สแตนดรอ
โดนเอ้ยเริ่มหลังใช่ปะลืมหยิบพอดี
ใช่ ไลโรนา ไม่กดไม่กด
เฮ้ยแสดงว่ามันมีโรนัลโดเปล่า
ลงลง
บา
บาร์กี้ลงมาได้บวกหมื่นแต่ไม่ต้อง ลงสิ่งนี้ลงสิ่งนี้
โรนัลโด
อัมบูชดิกสเตอร์
อัมบาซี่เหรอ
ลงมาคอร์ตวาร์หนึ่งเอาเรียเกรดสองขึ้นไปเข้าโซลแล้วก็คนการ์ดจากกองที่มีเกรดเหมือนกับที่เอาเข้าเป็นค่าคอร์สเข้าลงช่องเรียได้
อู้ โซสองใบเลย
ต้องบุกต้องบุกบุกต้องเหลี่ยม
บาซี่เหรอบาซี่
แล้วก็บาร์กี้ลงมาบวกหมื่น สองตัวเลย บาร์สักหน่อย
เฮ้ย
โอ้ยตีฮิต
ขอสองตัวแล้วก็เปิดด้วยแวนการ์ดสักหน่อยสิบแปดฮิตมีสกิล
นี่ทำอะไร
ฮิตเอาเกรดหนึ่งตัวนี้เข้าโซลแล้วก็โจสองเอามือกลับกองหนึ่ง
ลองปล่อยแวนก่อน
ไดรฟ์เช็คสักหน่อย อู้ไซโคลน
พลังแวน อยู่ไม่ได้
แต่ฮิตเข้าโซตัวสอง อะไรวะนี่ มือกับกองหนึ่งใบ ยี่สิบแปด ฮิตมีสกิลเหมือนกัน
สามสามสิบแปดบวกสิบห้าสาม
อืมยี่สิบแปดฮิตไม่มีสกิล
ฮิตไม่มีอะไรใช่ไหมปล่อยเลย
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
อันละ
เลื่อนจุดหนึ่ง ไลท์เรียฟาว สกิลเรียฟาวเคาน์เตอร์บาร์หนึ่งเซิร์ชเกตหนึ่ง ตัวนี้เมื่อลงจากความสามารถ โซบัสหนึ่งเลือกหนึ่งตัวแล้วก็รีไทาย โซบัสหนึ่ง
นี่
ตัวนี้ลงมาถ้าแวนเกตเท่ากันสามารถจ่ายโซบาแทนเคาน์เตอร์บาร์ได้ โซบาหนึ่ง จั่วหนึ่งได้ ลงเลย
อืม
ไม่ลงไม่ลงไม่ลง ตี ตีข้าง เอ้ยตีข้างนี้ตีข้างนี้
ปล่อยปล่อย
เช็คหนึ่งได้ ไม่มี เอ่อสิบสามตีข้างนี้
สิบสามเนาะ
ใช่
กันห้าพัน กัน
จบเลย
เออ ไลฟ์เพื่ออะไร
สแตนรอ มือ
เด็กไลซิ่งจริงเปล่า
เด็กเดนฮีเด็กเดนฮี
เดนีเดนี
เดนฮีเดนที่ไลซิ่งหรือเปล่า
ฟอสหนึ่งฟอสหนึ่ง
เดี๋ยวไม่ใช่นี่มันเริ่มต้นไลฟ์เฟสหรอ
อืม มาเริ่มต้นเมนเฟส
อ๋อ
เริ่มต้นเมนเฟสเริ่มต้นเมนเฟส เข้าโซ
ขอตัวเองลงมา
โอ้บวก
เอาเข้าตัวเองเข้าโซแล้วก็
ไอ้เหี้ยโซแม่งหนาเป็นตั้งเลยดอก
แคลนแคลนม่วงไงแคลนม่วง ชอบเล่นกับโซ
ลงมาบวกหมื่นซะหน่อย
โอ้สามหมื่นสามหมื่นแปด มาแล้วก็ใช้ทิ้ง
ดูห้าหาเกรดสาม อู้ เจอละไลซิ่งกว่าจะมา
อืม
อืมเธอหน้าโดนแน่นอน
โดนเลย
โดนตีเหรอ
โดนหลังนี้
ขอทิ้งมือ
ไอ้เหี้ยเนี่ยไม่รักก็โดนตี
ทิ้งมือทิ้ง
อย่าต้องแบบไม่รักก็โดนตีเหรอ
วันเดอร์บอย
ลงมา ทำการเก็บการ์ดที่ไม่ใช่เกรดหนึ่งกลับไว้ใต้กองแล้วก็บวกห้าพัน
Wonder
อืม
เฮ้ยเสียงรถกำลังจะระเบิดเหรอ
เปิดห้าของสไปค์เงื่อนไขมันคืออะไร
เงื่อนไขบอกว่า ถ้าเคยมี rear guard ถูก call ด้วยค่า cost หรือความสามารถการ์ดใน turn นี้บวกห้าพัน
อ๋อ
ก็มีบางที่
ง่ายอยู่
ไม่มีอะไร เปิดด้วยข้างนี้ก่อน สิบแปดยี่แปดสามแปดฮิตมี skill แล้วก็ไม่ฮิตก็มีเหมือนกันเพราะว่าเยอะอยู่
เอ่อเป็นสี่หมื่นสี่หมื่น
เดดฮีทบูชิต เดดฮีทบูชิตเหรอ
อืมสิ่งไหนดี เอา
สองตัวนี้ไม่มีประโยชน์หรอกตัวนี้บูทหมื่นสามแล้ว
เอ้ยหลังแวนหลังแวน
ตายตาย
เดดฮีทบูชิตเหรอ
ทำการ จั่วหนึ่งใบ
เดนฮิตบูลด็อกเลย
อุ๊ ไม่มันต้องพิทบูอ่ะชอบชอบเด็กชอบเด็ก
แวน โซบาสย้ายฟอสย้ายฟอส
อืม
พิทบูชอบเด็ก
เป็นยี่สิบสาม
ยี่สาม
มีเท่าไหร่
นี้สิบหกยี่สิบหกถ้าย้ายฟอสก็เป็นสามหก
สามหก สามหกมันจะขอเท่าไหร่สามหกยืนหมื่นมันจะขอ
จะพอ
ขอสามหมื่น
สามหมื่น
ใช่ไหม
เออ เออ เออ
มือน้อยมาก
อืม
อืมพีจีเลย
ไดรเช็ค อู้เอ อื
โอ้
ม ออกข้างออกข้าง
เย่ละ
มันแย่แล้วเลย
โซบา ย้ายสปอร์ตมาร์เกอร์เป็นหมื่น
สองคี
สองที
อาจจะต้องรับก่อน
เป็นสี่หก
มือกันไม่ได้ไม่มีอะไร
ผ่านเทิร์น
โอ้แย่แล้วมึง
เขาเดินจวนหนึ่ง
มี
ไร
มือสี่ใบปล่อยน้ำตาลยิ้ม
ได้รับฟอร์สหนึ่งใบ
เออ
จากนั้น ก่อนอื่นเลยสกิลแวน ที่ไทยเกณฑ์หนึ่งสองใบ ยิงได้หนึ่งตัว
สิ่งใด
ไอสองตัวนี้เทคเหมือนกันใช่ปะ
เหมือนกันเหมือนกัน
ยิงตัวนี้ยิงตัวนี้ ได้จั่วหนึ่งใบ อืม อืมลงเรียฟาวเรียฟาวบอกว่าคาร์บานหนึ่ง คาร์บานเคาน์เตอร์ไป เสิร์ชเกณฑ์หนึ่งออกมา เสิร์ชเป็น นายแม่เพนต่อ
อู้ เพนต่อ ไม่ใช่วินต่อ
นี่ แล้วก็สกิลนายแม่เพนเตอร์บอกว่าเมื่อลงจากเมื่อลงช่อง rear guard เลือกการ์ดที่เป็นเกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าเอาเข้า soul เอาตัวเริ่มเข้า soul แล้วก็ได้บวกสามพัน จากนั้น skill ลูอาร์ดมันบอกว่า counter blast สาม force แต่ว่าถ้าเกรดหนึ่งอยู่ใน drop มันจะลดลงต่อเกรดหนึ่งใน drop ซึ่งตอนนี้มันเกินละก็เท่ากับว่าเก็บ normal สองใบ ใช่เก็บ normal สองใบ search แดกไดเวอร์ลูอาร์ด ride ในสภาพ stand จบ turn ก็จะ ride เป็นร่างเดิม เดี๋ยวได้รับ force ก่อน แล้วก็ skill ลูอาร์ด counter blast หนึ่ง search ได้ตามลูอาร์ดใน soul บวกหนึ่ง ก็ force ได้สองใบ ตัวนี้หนึ่งตัว แล้วก็ตัวนี้ตัวที่สอง สลับกองการ์ด แล้วก็ตัวนี้บอกว่าถ้า van เกรดเท่ากัน soul blast หนึ่ง ได้จั่ว อืมมาลง เหมือนกันเลย เกรดเท่ากัน soul blast หนึ่งได้จั่ว skill ลูอาร์ตบอกว่ามันจะบวก ห้าพัน ตาม rear guard เกรดหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ บวก สองหมื่น
โอ้
battle เลย หมื่นห้าตีข้าง
ว่ากันครับ
อืม ยี่สิบเอ็ด สามเอ็ด สี่เอ็ด ตี van
รับเลย มือสี่ใบ
พลังข้างได้จั่วหนึ่ง ไม่มีอะไร
damage check
ไม่แดม
ไม่มีวันเดอร์บอย
วันเดอร์บอย
เอ่อหมื่น สองหมื่น สามหมื่น สามหมื่นห้า สามหมื่นห้ากับอีกหนึ่งที่ สี่หมื่นห้า
กันไม่ได้ใช่ไหมมือสี่ใบ โอ้ critical trigger
จบ turn ride ลูอาร์ตร่างเขียวใน soul ride ได้รับ force หนึ่งใบ
ร่างตัวเขียวอ่ะ
จบ turn
Stand and draw ได้เวลาแล้ว อัจฉริยะฟ้าประทานมา Rising Nova แล้วก็เทคบอกว่าเมื่อนี้ลงมาจากการ ride และกำลังจะได้เกรดวัน ต้องสามารถได้รับทั้งคู่แทนการเลือกหนึ่งใบ
อืม แย่ละ
force หนึ่งและสองครับ เดี๋ยวต้องเริ่ม main phase ก่อนนี่หว่า
ทำไมแอมมัสเราแอมมัส
เทควันเดอร์บอยเอาตัวเองเข้า soul แล้วก็ search การ์ดจากกอง ที่มีชื่อเหมือนกับตัวเองพอลงช่อง rear guard
ไม่ใช่ ไม่ใช่แอมพุตเตอร์เป็นแอมมัสดีกว่า
สับกองการ์ด แล้วก็ เมื่อลงมาสามารถเก็บการ์ดที่ไม่ใช่เกรดหนึ่งไว้ใต้กองได้ เก็บนี่ก่อน เก็บนี่ บวกห้าพัน แล้วก็ ลงเดทิสบูสไปแล้วก็มา Ambush Specter เคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง <coughs> เอาการ์ดเกรดสองขึ้นไปเข้าโซนแล้วก็ search การ์ดที่มีเกรดเท่ากับ ที่เอามันฆ่าฟอสเข้าไป
เดท บูลด็อก มีเดทบูลด็อกด้วย
อืม อ่าแย่ละ
แล้วก็ได้เวลาแล้ว Take Rising Nova Soul Blast หนึ่ง เลือก rear guard เกรดสามหรือเปล่าสองไม่เกินสองใบ สองใบนี้แล้วก็ได้รับความสามารถทั้งหมดของการ์ดใบนั้น แล้วก็ Text Spiking Cyclone ที่ Rising Nova ก๊อปมามาจะบวก ห้าพัน ตาม Force Marker บนสนามมีสามใบได้บวก หมื่นห้าพัน ให้ตัวเอง
อืม
เปิดด้วย Spiking Cyclone ก่อนไม่บูท เออไม่บูท สามหมื่นสามพัน สอง critical
สามหมื่นสาม อ่ะส skill ตัวนี้แจกถ้า van เป็นเกรดสามแจกเสพให้เกรดหนึ่งได้อ่ะ อันนี้สองสาม สองแปดเท่าไหร่นะ
สามหมื่นสาม
อีกหมื่น
อืม
โดน
แล้วก็ skill Dead Heat Blue Spike ที่ Rising ก๊อปมามาเมื่อ unit ที่มี marker ไม่ฮิตยิง
ยิง
จั่วหนึ่ง อ่ะ van ตีแล้วก็ text Dead Heat ที่ Rising Nova ก๊อปมา soul blast หนึ่ง ย้ายทั้งหมดมาที่แวนการ์ด แล้วก็ text Cyclone ที่ Rising ก๊อปมาอีกที counter blast หนึ่ง ลุก rear หนึ่งใบ ลุก
พี จี ทิ้งเกียร์สาม
twin drive twin drive หนึ่ง
แย่ละ
พลังข้างนี้ ไปที่สอง อู้หู
หิวได้เอ้ยหิวไม่ได้
โมยุ ตีไม่ได้ พลังนี่ <coughs> ข้างไหนตีก่อนดี <coughs> โซบาร์ ข้างนี้ตีก่อน แล้วก็ย้ายฟอร์ทั้งหมด เป็นเท่าไหร่วะ ยี่สิบเอ็ดสามเอ็ดบวกอีกสองหมื่นห้าเอ็ดสองที่เข้าฮิตมีสกิล
ห้าเอ็ดเลย
ห้าเอ็ด
สามสาม อันนี้สามสาม สี่แปด สี่แปดหมื่นห้าหกเอ็ด
โซบาโซบา ย้ายสปอนมาร์เกอร์ทั้งหมดมาแล้วก็ตี
กันไม่ได้กันไม่ได้ ฮิวไหม ตาย
เฮ้ยดี
ไอ้เหี้ยกูจั่วฮิวตอนกูนกจั่วไอ้เหี้ย
เชีย
ก็เร็วอยู่
เร็วอยู่